คือเรื่องของเรื่องนะ นั่งกินข้าวแล้วก็ตอบ inbox ลูกค้า กินข้าวนะเวลานี้เป็นเวลาที่กินแล้วก็จะผอม แล้วก็สวย เปล่าหรอกค่ะ ก็คนมันหิว ตอนกลางวันมันเหนื่อยงานมันเยอะเลยไม่มีเวลากินข้าว ก็เลยกินข้าวเวลานี้นะคะ พอตื่นเช้ามามันก็จะบวมค่ะ บางทีก็คือบวมโซเดียมเพราะว่ากินเค็ม แต่ตอนนี้พยายามลดเค็มก็เลยกินหวาน ก็เลยบวมน้ำตาลแทนนะคะ ก็จะมีเจ้าแมวตัวดำๆเนี่ย พอเขาวิ่งเล่นเสร็จนะ เขาเหนื่อยปุ๊บเขาง่วง เขาก็จะแบบเหมือนกับเด็กอะแม่หนูจะนอนแล้ว กระโดดกอดฟึบ แล้วก็หลับ แล้วเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งหนุ่มคือน้องเสือ น้องเสือก็คือไม่ยอม เดี๋ยวมาแล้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 ว มาแล้ว เสือวิ่งมาแล้ว คือ มีคนถามว่าวันหนึ่งยุ่งไหม ยุ่งไม่ยุ่งก็ดูเอาแล้วกัน ตั้งแต่เช้านะคะ เช้าตื่นมาเนี่ยต้องให้แม่เลย3 ชั่วโมงเช้า เพราะช่วงเช้าเป็นช่วงเวลาที่ต้องเช็คทุกอย่างเกี่ยวกับร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดัน เช้ามาคือหนึ่งต้องเช็คน้ำตาล เช็คน้ำตาล แล้วก็เช็คความดัน แล้วก็ชีพจรออกซิเจนนะคะ แล้วก็เช็คอาการโดยรวม เพราะว่า มีคนถามมาเยอะว่าแม่เป็นโรคอะไรบ้าง แม่เป็นโรค พาร์กินสัน น่าจะเป็นระยะ 4 หรือระยะ 5 แต่คิดว่าน่าจะเป็น 5 แล้วมั้ง เพราะมีปัญหาเรื่องการกลืนด้วย เพราะว่า แม่นะตรวจพบพาร์กินสันตั้งแต่ปี 53 ซึ่งถ้าปัจจุบันเนี้ยปี 63 ก็ 10 ปี อันนี้คือตรวจพบนะคะ แพทย์วินิจฉัยจากโรงพยาบาลรามคำแหง แล้วก็ แต่ว่าก่อนหน้านี้แม่ก็ล้มมาหลายรอบแล้ว ก็เลยไม่รู้ว่าล้มตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วก็เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรเงี้ย คือล้มแล้วก็รักษาโรงพยาบาลรัฐนั่นแหละค่ะ แล้วก็ไม่หาย ก็เลยส่งตัวมารักษารามคำแหง ไม่ได้รวยนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่า สมบัตินอกกายอะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวก็หาได้ แต่แม่เรามีคนเดียวใช่ปะ จริงๆแล้วไม่ใช่นางฟ้านางสวรรค์นะ เป็นนางมารร้าย แต่ แม่มีคนเดียว และแม่ก็ลำบากมาเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วช่วงเวลาสุดท้ายของเขา หรือว่าช่วงเวลาที่เขาป่วยอะ คือเขาเลี้ยงเราตอนจนอะ ซึ่งตอนที่เราเลี้ยงเขาเนี่ย เราไม่จนเท่าตอนที่แม่เลี้ยงเรานะ ถึงเราจะมีบ้างหมดบ้าง เขาเรียกว่ารวยไม่ทนจนไม่นาน ใช่ไหมคะ คนเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่จะเข้าใจอารมณ์นี้ แล้วก็เนี่ยคือบางคนถามว่า เอ้า แล้วทำไมดูแลแม่ดีถึงได้เป็นแบบนี้ ก่อนหน้านี้แม่เขาไม่ยอมให้ฟ้าดูแล เขาบอกว่าฟ้าเป็นนางมารร้าย จู้จี้งี่เง่าเจ้าระเบียบ ขี้บ่น แล้วก็ชอบบังคับ บังคับเรื่องกิน บังคับเรื่องการทำกายภาพ บังคับเรื่องออกกำลังกาย บังคับทุกเรื่อง ก็นึกแต่ถึงเรื่องสุขภาพเพราะว่าทำงานเยอะ ทำงานเยอะแล้วก็สมองเอ๋อค่ะ จริงๆแล้วก็คือเหมือนกับว่า บางที เอาง่ายๆเลยว่าสั่งกับข้าวข้างบ้าน แล้วก็กลับมาทอดไข่ดาวกิน เพราะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่มีกับข้าวกิน ร้านข้าวแกงก็ต้องเอาแกงมาแขวนให้ ตอนหลังๆเขาก็เลยเข้าใจแล้ว เขาก็เลยเอามาให้กินก่อนแล้วกัน แล้วก็ว่างเมื่อไหร่ค่อยไปจ่ายตังค์วันนี้ก็ติดเขาไว้5 บาทนะเนี่ยยังไม่ได้ไปใช้หนี้เขาเลย ร้านขนมหวานเมื่อวานไปถือตังค์ไปไม่ครบ ขาดขาดเกินเกินอย่างเงี้ยแหละค่ะ เพราะว่าทำงานวันนี้ดีนะ เกือบโดนไฟช็อตตาย เพราะว่า เจ้าโวยวายอ่ะเขาทำน้ำหกใส่ปลั๊กไฟ แล้วทีเนี้ย พอเขา วิ่งไปปุ๊บ คือน้ำมันก็หก แล้วก็หกใส่ปลั๊ก แล้วฟ้าก็ถูพื้น แล้ว ไฟมันก็ระเบิดบึ้ม คือช็อตเลยค่ะ แต่ดีว่ามันตัดก็เลยไม่ตาย เขาอาจจะแบบว่าบอกว่าเอาไว้อยู่เลี้ยงแม่เลี้ยงแมวก่อนแล้วกัน เพราะว่าน้ำท่วมเลย ท่วมปลั๊กด้วย โง่ไง สมองมันไม่ทันได้คิดเรื่องไฟช็อตไง คิดแต่ว่าเออต้องรีบเช็ดน้ำให้เสร็จ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีลูกค้าอะไรเงี้ย ต้องไปหาลูกค้า ลูกค้านัดวันนี้ก็ กำลังจะออกไปนะคะ แม่ความดันตก ความดันตกขนาดไหนก็คือตกแบบอยู่ในเกณฑ์อันตราย เพราะว่าคือก่อนหน้านี้เขามีปัญหา เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังต่อเดี๋ยวเกิน5 นาที